ไป
อะไรเนี่ย
มันเป็นทางที่ เรามองลงมาเว้ยพวกแกแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยมันสวยเว้ยแล้วทีนี้ มันก็เลยเห็นป้ายข้างทางเว้ยว่าเป็นอ่างเก็บน้ำเราก็เลยสันนิษฐานว่าเออมันต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหละ เนี่ยแล้วเราจะดูว่ามันจะสวยอย่างที่เราคิดไว้ไหมเว้ย
โอ้โห ทางดูทางก่อน
ไปดูกันถึงเราจะขับรถยนต์มาเว้ยแต่เราก็ไม่ได้ทิ้ง อะไรวะ signature ของเราเว้ย <laughs> ไปดูกันพวกแกฉันว่ามันสวยเว้ย
อืด ไม่มีในแผนเลย
ไม่มีในแผนเว้ยแก ฉันว่ามันสวยแน่
และแล้ว เฮียสวยมาก โอ้ my god
ๆเข้าได้ไหมอ่ะ
เขาน่าจะให้จอดแค่ตรงนี้ปะ
แล้วเดินไปโอ้โหแก
โอ้ยด
เจ๋งมาก
ี
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวเอารูปมาฝากจ้าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำ
เชื่อ
ขุนใหญ่ค่ะ